เมแกน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการรอบรั้ววัง Royal Palace นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพ คลิปที่แล้วนะคะของดิฉันเองนะคะ ที่เกี่ยวกับ เรียกร้องให้สื่อเนี่ยนะคะ ออกมาแสดงความขอโทษกับเจ้าหญิงเคทนะคะ ก็ลองหาชมกันได้ถ้าสนใจนะคะสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยต้องการที่จะนำเสนอในเรื่องของปฏิกิริยาความเคลื่อนไหวของ The Sussexes แล้วก็สื่อในอังกฤษนะคะ หลังจากที่เจ้าหญิงเคทเนี่ยได้ประกาศเรื่อง พระประชวรด้วยโรคมะเร็งนะคะ ก็มีกระแส ออกมาที่น่าสนใจแล้วก็อยากนำเสนอค่ะ ก็คือในเรื่องของทาง Sussexes เนี่ยเขาก็ได้ออกมา มีถ้อยแถลงออกมานะคะ แสดงความ เห็นใจนะคะ ต่อกรณีของเจ้าหญิงเคทนะคะ แล้วก็เป็นกรณีของ สื่ออังกฤษที่ได้ทำโพลออกมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพล่าสุดที่ของ เจ้าชายแฮร์รี่แล้วก็ดัชเชส แอน นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ในส่วนของคำแถลงการ นะคะ ที่เจ้าชายแฮร์รี่และดัชเชสเนี่ยทรงออกแถลงการด้วยกันแล้วนี้เนี่ยเป็นภาพจาก Herald Sun นะคะ ก็ได้บอก เอาไว้นะคะว่า we wish health and healing for Kate and the family and hope they are able to do so privately and in peace แล้วก็ลงท้ายนะคะ Prince Harry and Meghan Markle นะคะ Meghan นี่ก็ไม่ได้ใช้ว่า Duchess นะคะ ก็ขอแปลนิดนึงนะคะ ประมาณว่า เราปรารถนาให้สุขภาพ แล้วก็การรักษาเยียวยาเนี่ยให้มีแก่เคทและก็ครอบครัว แล้วก็หวังว่าพวกเขาจะสามารถทำได้อย่างเป็นส่วนตัว แล้วก็สงบสุขนะคะ ซึ่งคำอวยพรสั้นๆเพียง 23 คำตรงนี้นะคะทำให้หลายคนเนี่ย สังเกตว่า เอ๊ะมันเป็นสไตล์แบบ American style นะคะ ไม่ใช่ English style นะคะ เพราะว่าเจ้าชายแฮร์รี่ก็เป็นคนอังกฤษนะคะ แล้วก็ไปย้ายไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย อเมริกาเพียงแค่ไม่กี่ปีนะคะทำไมถึงเหมือนว่า เอ๊ะ มันมีอะไรที่เปลี่ยนไปเยอะ เหมือนว่าอาจจะ เอ๊ะ ใช่เจ้าชายแฮร์รี่เขียนเองหรือว่า เมแกนเขียนกันแน่นะคะ เพราะว่าการที่ใช้คำว่า health and healing เนี่ยมันก็ไม่ใช่ลักษณะของการเขียนที่อย่างที่คนอังกฤษเขาจะเขียนกันนะคะมันฟังแล้วมันดูแปลกๆ เพราะว่าปกติทั่วไปเราก็จะใช้คนอังกฤษนะคะ ก็จะใช้ get well soon we wish you get well soon อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า speedy recovery อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคำนี้มันแปลกๆ ก็เลยเป็นที่สังเกตกัน และทีนี้เนี่ยทางอยากจะให้ดูนิดนึงนะคะว่ามันมี feedback อย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปดูในส่วนของ Royal Reporter นะคะ เป็นคอมเมนต์นะคะของผู้สื่อข่าวนะคะ ราชวังอังกฤษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอรายการ Talk TV นะคะ ขึ้นก็คือหัวข้อว่า Kate Middleton Cancer Prince Harry and Meghan Markle not told news to stop leaks ก็คือเป็นประเด็นนะคะที่ว่าทำไม The Duchess The Sussexes เนี่ยถึงได้รู้ข่าวพร้อมๆกับประชาชนทั่วไปทำไมถึงไม่ได้รับรู้ข่าวก่อนคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปนะคะ เอาเป็นว่าเรามาฟังตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ในส่วนของการให้คำอวยพรเนี่ยนะคะ จาก The Sussexes นะคะ ลองฟังกันดู
But they did publicly wish Kate health and healing. I personally always read something into the fact that they seem to be unable
นี่นะคะ Caroline Faraday เนี่ยนะคะ เขาก็เป็นผู้สื่อข่าวสายวังของอังกฤษนะคะ เขาก็บอกว่าโดยส่วนตัวของเขาเนี่ย มักจะอ่านลึกซึ้งนะคะ เพื่อจะค้นหาสิ่งที่แอบแฝงในถ้อยคำต่างๆ หรือว่าในการเขียนต่างๆ เนี่ยนะคะ แล้วก็เธอก็เพ่งเล็งไปที่ statement ของ The Sussexes
to use her royal title or call her the Princess of Wales, and always insist on using Kate. But
เธอก็บอกว่าเนี่ย เธอก็สังเกตดูนะคะว่าทำไมเนี่ยทั้งThe Sussexes เนี่ยทำไมถึงเรียกเจ้าหญิงเคทว่าแค่เคทเฉยๆนะคะ แทนที่จะใช้คำตำแหน่งนะคะทางราชวงศ์นะคะ ซึ่งเป็นPrincess Catherine หรือว่า Princess of Wales อย่างเงี้ยนะคะ คือทำไมถึงไม่ยอมเรียกตำแหน่งที่ของพระองค์นะคะ แทนที่นอกจากจะคือเพราะว่าอันนี้มันเป็นแถลงการอย่างเป็นทางการนะคะทำไมเรียกเจ้าหญิงแห่งเวลส์ว่าแค่เคทเฉยๆ
But there we are.
ในขณะที่การลงท้ายอะนะคะ ก็เมื่อกี้ได้โชว์ไปแล้วที่ว่ามีการลงท้ายด้วย เดี๋ยวให้ดูอีกที เนี่ยนะคะ ที่มีการลงท้ายว่า Prince Harry เพราะว่าชื่อตัวเองก็ยังลงท้ายด้วย Prince อยู่อย่างเงี้ยนะคะ
I hadn't thought about it, to be honest. You just think they are begrudgingly unable to say her title?
ทางพิธีกรฝ่ายชายเขาก็บอกว่าเดวิดบูเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้สังเกตลึกซึ้งขนาดนั้นนะคะ เขาก็เลยถามไปว่าคุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอว่าเนี่ย The Sussexes เนี่ยเขาตั้งใจที่จะไม่ยอมเรียกพระยศพระนามนะคะ
I think that one of them is begrudgingly unable to call her the Princess of Wales.
แล้วทาง แคโรไลน์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเชื่อว่า หนึ่งในสองคนนั้นนั่นแหละ มีความตั้งใจที่จะไม่เรียกว่า เจ้าหญิงแห่งเวลส์ นะคะ อันนี้เราก็เอาคลิปมาให้ดูสั้นๆนะคะ แล้วลองกลับไปดูคอมเมนต์ของ ประชาชนทั่วไปบ้างนะคะว่า เพราะว่ามันเรียกว่าเป็น feedback ค่อนข้างแรงพอสมควรนะคะ ก็คือเนี่ยเป็นคอมเมนต์จากคนที่ฟังรายการเมื่อกี้เนี้ย Talk TV นะคะ เขาก็บอกว่า เนี่ย Harry Meghan เนี่ย เรียก Princess of Wales ว่าเคทเฉยๆเนี่ยนะคะใน แถลงการของตัวเอง แต่ในขณะที่ตัวเองเนี่ยปกติก็มักจะลงท้ายชื่อด้วย The Duke and Duchess of Sussex อย่างเงี้ยนะคะ นี่เขาก็บอกว่า เขารู้สึกรังเกียจมากๆกับการกระทำแบบนี้ไม่เหมือนว่าไม่ให้เกียรติกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย ต่อมาก็อันนี้เป็นคนอเมริกันนะคะ เขาก็บอกว่า I am an American and I have never heard of health and healing. We true Americans always say get well. เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนอเมริกัน และเขาไม่เคยได้ยินเลย ในการใช้คำที่ว่าโอ้สุขภาพแล้วก็การเยียวยามันเพราะมันเป็นคำแบบมันไม่ได้เป็นประโยคอะไรอย่างนั้นนะมันฟังแล้วมันแปลกๆนะคะ แล้วเขาก็ยังบอกด้วยว่าเนี่ยเขาเป็นคนอเมริกันแท้ๆเลยเนี่ย ก็จะพูดว่า get well ก็เหมือน get well soon ขอให้หายป่วยนะอะไรอย่างเงี้ย นี่อีกอันหนึ่งนะคะ Rachel cannot bring herself to utter the words Catherine, Princess of Wales, because she thinks she is better than her, being a duchess and all, a title she insists on people using along with ma'am, and don't look me in the eyes or speak until spoken to, allegedly. Calling her Kate is her passive-aggressive, narcissistic, way of insulting the Princess of Wales อันนี้ค่อนข้างที่จะโกรธมากๆนะคะ ราเชลนี่ก็คือเป็นชื่อของเมแกนนะคะ ก็บอกว่าเอ้ย ราเชลเนี่ยเขาเนี่ยไม่อาจที่จะ บังคับหรือว่าให้ตัวเองเนี่ยนะได้เอ่ยชื่อ คำว่า Catherine Princess of Wales เลย ไม่อาจที่จะพูดคำนี้ออกมาได้ เพราะว่า ราเชลเนี่ยคิดว่าเธอเนี่ยดีกว่า Princess Kate นะคะ เพราะว่าการที่จะเป็น Duchess แล้วก็มีตำแหน่ง title ต่างๆเนี่ย แล้วตัวเธอเองเนี่ยก็มักที่จะให้ ประชาชนเนี่ยนะเรียกว่า ma'am นะคะ แล้วก็ ไม่ยอมไม่ชอบที่จะให้คนเนี่ย สบตากับเธอเนี่ยนะคะ ก่อนที่เธอจะพูดด้วย อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ของเขาอะนะคะ แล้วก็อีกลงท้ายไว้ด้วยเนี่ย การที่เรียกว่าเคทเฉยๆเนี่ย มันเป็น ความที่เป็นการแสดงออกถึงตัวตนของเมแกนนะคะ ที่เป็นคนที่aggressive นะคะ แล้วก็มันเป็นวิธีที่เหมือนว่า insulting อะ เหมือนว่าแบบว่าจะเยาะเย้ยถักถางนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ให้ดูนิดนึง เพราะว่าทำไมถึงให้ดูตรงนี้ เพราะว่า ประชาชนอังกฤษเนี่ยเขาก็ไม่แฮปปี้นะคะ บอกตามตรงว่ากับคู่ Sussex เนี่ย เดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นเนี่ยมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ อันนี้มันไม่ได้เป็นในเชิง gossip นะคะ แต่มันก็คือเป็นข้อเท็จจริงที่มันสร้างความเสียหายต่างๆ ให้กับราชวงศ์อังกฤษแล้วก็ประชาชนชาวอังกฤษด้วยนะคะ อันนี้ต่อไปนะคะว่าทำไมมันถึง เป็นประเด็นที่ดิฉันอยากนำเสนอ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย คำแถลงการอันเนี้ยมันเป็นการที่ ตั้งใจที่จะไม่ให้เกียรติกันนะคะ ในฐานะที่ เจ้าหญิงเคทก็เป็นคนธรรมดาใช่เหมือนกับเมแกนเหมือนกัน แต่ก็ ท้ายที่สุดก็ได้เลื่อนชั้นมียศมีตำแหน่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความเท่าเทียมให้ความเคารพเท่าเทียมกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโพลนะคะ ของสื่อ Express นะคะ สื่ออังกฤษ เขาก็ได้ทำโพลออกมานะคะ เมื่อวันที่ 25 เมื่อวานเนี่ยนะคะ วันจันทร์ ว่า Was Princess Kate right not to tell Prince Harry and Meghan about cancer diagnosis? ก็โพลนี้ก็คือตั้งคำถามว่า เจ้าหญิงเคทเนี่ยทำถูกต้องหรือไม่ที่ ไม่บอก เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนเกี่ยวกับ การตรวจพบโรคมะเร็งของพระองค์นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาก็จะมีเป็นโพลนะคะให้เดี๋ยวจะลองทำให้ดูพร้อมกันเลยนะคะว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่ก็คือคำถามเมื่อกี้นี้แหละ แล้วก็บอกว่าเราก็ตอบไป yes or no I don't know ดิฉันก็ตอบ yes นะคะ เพราะว่าเห็นด้วย เราจะมาดูผลพร้อมๆกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ก็เป็น next นะคะ submit the poll โอเค I'm not a robot อ้าว ทำไมอันนี้ให้ เมื่อกี้ลองทำก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นมีอะไร ทำไมอันนี้มาให้ verify โอเค 98% นะคะ 98% ที่เห็นด้วยว่าเจ้าหญิงเคทเนี่ยทำถูกต้องว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของพระองค์ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกเล่านะคะ และทำเหตุผลทำไมถึงไม่ต้องการบอก The Sussexes ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันมีหลายเหตุการณ์มาก มีหลายครั้งมากเลยที่ The Sussexes เนี่ยทำความเสียหายนะคะ มีการปล่อยข่าวหลายๆเรื่องหลายๆราวนะคะ เหตุการณ์แต่ละครั้งนี่สร้างความเสียหายให้แก่ราชวงศ์เป็นอย่างมาก รวมถึงประชาชนก็เกิดความไม่พอใจทั้งคู่นะคะ และที่สำคัญมันก็ทำให้เจ้าชาย William กับเจ้าหญิงเคท โดยเฉพาะเจ้าชาย William เนี่ยเขาก็พระองค์ก็ทรงไม่ไว้วางพระทัยในเจ้าชายแฮร์รี่อีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจึงเกิดประเด็นตรงนี้กันขึ้นมานะคะ คือ ตรงนี้เนี่ยก็มันเป็นความแตกร้าวที่มันไม่อาจที่จะนำมาประสานกันได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าการกระทำของ The Sussexes เนี่ยมันให้อภัยกันยากเหลือเกินนะคะ ซึ่งถ้าจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะลองพยายามทำคลิปกันออกมาคุยกันนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ มีคำแนะนำต่างๆก็แนะนำกันมาได้นะคะ เอาเป็นว่าก็ขอจบกันแค่นี้ก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็ subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หากมีข้อคำแนะนำติชมใดๆก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ